เพื่อนๆสมาชิกถามมาเยอะแยะมากมายนะครับว่า บ่อแหนแดงทำยังไงบ้างใช้พลาสติกราคาเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ ระบายน้ำยังไงนะครับ หาแหนแดงที่ไหนนะครับ ผมจะบอกว่า ก่ออิฐบล็อกมาสูงหนึ่งก้อนนะเรียงแถวไปเลยไม่ต้องก่อก็ได้ครับ เอามาวางเฉยๆแล้วก็ ปรับจับระดับน้ำให้มันเสมอกันทั้งหมด หนึ่งบ่อเนี่ยให้มันเท่ากันไม่ให้เวลาใส่น้ำไปไม่ให้มันเอียง ไม่ให้มันเอียงน้ำมันเอียงล้นไปด้านใดด้านหนึ่งนะฮะจับระดับน้ำให้ดี พอจับระดับน้ำให้ดีก็ซื้อพลาสติกมา ผมใช้พลาสติกหนา150ไมครอนอย่างบาง ปกติมันจะมี200 300 500ไมครอนหนาๆแล้วแต่เราจะ เลือกซื้อนะครับก็เลย ใช้150ไมครอนพอแล้วก็เอามาปูนะครับ ปูได้นะครับ150ใช้ได้ครับ150ใช้ได้ไม่ต้องหนามากเพราะว่าน้ำแค่ครึ่ง อิฐบล็อก น้ำแค่ครึ่งอิฐบล็อก มันไม่ได้รับน้ำหนักมากใช้แค่150ไมครอนพอนะครับถ้าเป็นบ่อใหญ่น้ำสูงๆอ่ะค่อย ใช้ความหนามากกว่านี้ครับ นะครับ ส่วน <coughs> เพื่อนสมาชิกถามว่า ระบบระบายน้ำน้ำล้นทำไงเพราะว่ามันอยู่ ชายคาเล้าไก่เรา ทำยังไง ผมก็ ใช้ข้อต่อนะครับข้อต่อทะลุเจาะทะลุยางทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เจาะทะลุยางทั้งสองฝั่งเลยไม่ได้ถอดมาเอามาให้ดู เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูเจาะทะลุยางมาสองฝั่งเลยแล้วก็สวมทับไป ครับน้ำไม่รั่วครับ น้ำมันก็ไหลออก เนี่ยครับผมก็ใช้ เดี๋ยวนะ ใช้ข้อต่อเกลียวนอกกับข้อต่อเกลียวในมาประกบกันเฉยๆนะครับเป็นข้อต่อแล้วก็ต่อให้มันยาวมาถึงนี่น้ำก็ระบาย ออกฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ข้อต่อเกลียวนอกกับข้อต่อเกลียวในเวลามันประกบกันแล้วอ่ะเราก็เจาะสายยางเจาะผ้ายางอย่าให้มันใหญ่ รูนิดเดียวแล้วค่อยสวมดันเข้ามา มันก็จะหนีบอยู่พอดีถ้าใครจะใส่แบบ แหวนยางรองหรือว่ายางรถยนต์ มารองมันก็จะแน่นขึ้นไม่รั่วแน่นอนครับ แต่ผมไม่ได้ทำ ยางรองเลยมันก็แน่นครับเนี่ยฮะ มันข้อต่อเกลียวนอกกับข้อต่อเกลียวในธรรมดาครับ แล้วก็เจาะผ่านอิฐบล็อกมาสองฝั่ง วันนี้ก็เจาะรูธรรมดา มันก็จะไหล มานี่นะฮะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับผมเพิ่งจะ ทำกันทีหลัง ยังไม่ได้กลบผ้าใบ พลาสติกฝั่งนี้นะครับ ฮะ ก็ทำทุกบ่อเลย เพราะว่า ฝนตกมานี่เต็มเต็มเลยฮะชายคาเล้าไก่ผมตกลงมาเต็มเต็มเลยฮะ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็ทำนะฮะ ทำทุกบ่อเลย ฝนสาดเข้าเล้าไก่นะฮะกำลัง อันฝั่งนี้บังแดดอยู่ กำลัง ทำขอบข้างบนไม่ให้ สาดเล้าไก่ แต่ว่าก็ไม่ให้ไก่ได้ร้อนนะฮะ บ่อนี้ไม่เต็มเพราะว่าตักไปให้ไก่แล้ว ไก่หัดให้ไก่บ้านกิน กิน แหนแดงเพราะว่าเนี่ยฮะ น้ำล้นวันฝนตกหนักครับ แหนแดงล้นมาข้างนอกครับ ไม่เป็นไรครับบำรุงดิน นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยทำจริงๆบ่อใหญ่เนี่ยควรทำสองอัน แต่ว่าผมทำแค่อันเดียว ซื้ออุปกรณ์มาแค่นั้น จริง ๆ ต้องซื้อมาอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งเราจะได้ทำตรงจุดนี้ หรือจุดนี้มันจะได้ช่วยระบายน้ำ เวลาน้ำมาแรงๆ เราจะได้ระบายได้มากขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆครับบ่อแหนแดงแล้วก็ ชุดอุปกรณ์ต่อท่อน้ำล้นฮะ ไม่ได้ใช้ก๊อกอะไรเลยฮะมันล้นไปธรรมชาติครับ ให้ถ้ามันน้ำมันระดับสูงเอง มันก็จะล้นเอง นะครับ แค่นั้นเองนะ ครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวไก่เรา วันหลังนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สนุกสนานการเกษตร สวัสดีครับ